สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4:30นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันค่ะ <coughs> ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เราก็จะออกเดินทางไปลพบุรีกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนเรานั่งข้างหลังสุดนะคะ นั่งแถว 3นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแถวหน้าจะมีคนมานั่งอีกค่ะ <coughs> แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ใกล้ออกจากหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะถึงป้อมยามแล้ว ขอบอกเลยนะคะว่าเราง่วงมากๆเลย <coughs> ตอนนี้นะคะเรามาเติมน้ำมันนะคะ ตอนที่ถ่ายมาเราก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็กำลังจะไปค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ What in my bag กันค่ะ ในกระเป๋าเราก็มี power bank นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าและเราได้มาจากของแถมจากโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีหัวชาร์จ แล้วก็สายชาร์จแบตนะคะทุกคน <coughs> แล้วก็มีแมส 3 อันนะคะ นี่ค่ะแมส 3 อันของแท้นะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอามาทำอะไรเยอะแยะนะคะ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะคะทุกคน ฝนตกด้วยนะคะ ฝนไม่ตกนี่ <coughs> แต่ว่าเราจะบอกให้นะคะว่าสีสวยมากนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็ใกล้ถึงลพบุรีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงลพบุรีแล้วนะคะ มันก็อยู่ที่ลพบุรีแล้วค่ะ ตอนนี้มาแวะทานข้าวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางต่อค่ะทุกคน เราจะไปวัดแล้วนะคะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในวัดแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องแอบแอบแอบถ่ายนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็คือเราทำบุญ100 วันเสร็จแล้วนะคะ ก็มีอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้แวะปั๊มค่ะทุกคน แล้วก็กินเบอร์เกอร์นะคะของแม็กนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วตอนนี้รถติดไฟแดงค่ะทุกคน เราก็รอต่อไปนะคะ แล้วเราก็นั่งข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะทุกคนแถวนี้วินเทจมากนะคะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปกินเครปป้าเฉอยต่อค่ะทุกคน ซึ่งก็อร่อยมากๆเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ เราจะเดินทางกลับบ้านกันละค่ะทุกคน ก็สำหรับบ๊ายบายนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะ